สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูปลั๊กอินตัวนี้เลยนะครับปลั๊กอินที่ใช้ทำ Mastering นะครับผมบอกได้เลยว่าใครที่กำลังทำเพลง Cover แล้วเสียงไม่ดังไม่พุ่ง เอาตัวเนี้ยยัดเข้าไปตัวเดียวนะครับ เสียงพุ่งเลยไปดูกันครับ สวัสดีครับทุกคนนะฮะวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปชี้เป้าปลั๊กอินนะครับ Mastering นะครับหลายคนว่า ทำเพลง Cover ธรรมดาธรรมดานี่แหละแต่ว่าเสียงมันไม่พุ่งเสียงมันเบาเสียงมัน ไม่กว้างนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับใช้สองปลั๊กอินนี้อัดเข้าไปจบเลยนะครับทำง่ายๆแต่ว่าให้เสียงมันมันกว้างให้เสียงมันพุ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปใช้ปลั๊กอินของค่ายไหนไปดูกันครับอันนี้จะเป็น ปลั๊กอินที่ นี่นี่อันนี้ mix ไว้แล้วนะครับเสียงร้องอันนี้ไม่เกี่ยวนะเดี๋ยวเราจะไปดู bus ตรง master นะครับว่าใช้ปลั๊กอินตัวไหนบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับเดี๋ยวอันดับแรกฟังเพลงกันก่อนเนาะ ฟังก่อนที่ยังไม่ได้ใส่ปลั๊กอินก่อนนะครับว่าเสียงมันจะเป็นประมาณไหน นะครับ เอาใหม่ครับทุกคน เมื่อกี้ ลืมเอาออกนะครับโอเคฟังใหม่อีกรอบนึงนะครับเสียงมัน จะเป็นยังไงฟังกันครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ อีกไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านผ่านไป แค่ไม่กลับไป โอเคฟังประมาณนี้ก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปใช้ไปใช้มานะไปใช้ปลั๊กอินกันดูนะครับทำให้เสียงเนี่ยมันพุ่งมันกว้างขึ้นนะครับ Cubase ก็กด เอฟ สาม ขึ้นมาฮะแล้วก็ไปตรงที่ Insert ตรง Stereo Out นะครับ โอเคเดี๋ยวไปเลือกปลั๊กอินกันเลยนะครับปลั๊กอินที่ใช้นะครับเป็นของค่าย Elysia นะครับผม จะเป็น อี คิว นะครับ แล้วก็ใช้ preset ของ อี คิว ของ Elysia เลยนะครับมันจะทำให้ เสียงเนี่ยมันกว้างแล้วมันก็ดีขึ้นนะครับ Elysia อ่า M U S E Q Master นะครับ กดปุ๊บ อืม อ่า หน้าตามันก็เป็นสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ preset ที่ผมจะใช้นะครับ นี่ผมจะใช้อ่า Punchy Master จะมาอ่านทางไหน <laughs> เอาเป็นว่าใช้ตัวนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ Master นะครับ ดับเบิลคลิกเลย ใครจะใช้ preset ตัวอื่นก็ได้นะ ถ้าใครมี plugin ตัวนี้ก็ลองดูครับ โอเค จากนั้นก็ ลองฟังกันดูครับ ผมจะ bypass ก่อนนะครับ bypass ก็คือปิดเสียง plugin นะครับ โอ้ ทานอันนี้เบิดเอาใหม่ โอ้ย ทานเมาส์หมดครับทุกคน ขออภัยครับ เอาใหม่ โอเคครับ ใช้ pad ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวลองฟังแบบไม่ใส่ปลั๊กอินนะครับ แบบปิดปลั๊กอิน Elysia ตัวนี้นะครับ แล้วผมก็จะเปิดนะครับ พอกดปุ่มนี้เป็นสีเหลืองปุ๊บ มันก็จะปิดปลั๊กอิน พอกดสีเหลืองหายไปปุ๊บ มันก็จะเป็นการเปิดใช้งานปลั๊กอินนะครับ เดี๋ยวมาฟังความแตกต่างกันนะ เดี๋ยวเล่นไปครึ่งหนึ่งก็จะเปิดครึ่งหนึ่งนะครับ ไปครับ แบบปิดปลั๊กอินก่อนนะครับ ไปครับ
พรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ อีกไม่นา
เดี๋ยวจะเปิดใช้งานปลั๊กอินนะครับ
น
ท่อนต่อไปครับจะเปิดปลั๊กอินครับ
เดี๋ยวมันก็ผ่านผ่านไป แค่ไม่กลับไปไม่กลับหลัง ยังมีสิ่งนั้นที่รออยู่ ออกไปตามหา ออกไปพบเจอ Let's go. Take me anywhere เบื่อคำว่ารัก เพราะเธอ ทั้งนั้น ที่ทำให้ตัวฉันอ่อนแอ Come on oh.
เห็นไหมครับ เสียงมันจะชัด มันจะกว้างขึ้นนะครับ ดูแบบอิ่มๆขึ้นมานะครับ เดี๋ยวฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ฟังแบบ เดี๋ยวผมจะปิดแล้วก็เปิดอีกรอบหนึ่งทีละนิดทีละนิดนะครับ ฟังไปเรื่อยนะครับ ไปครับ ปิดก่อนนะ ปิดก่อน อึ๊บ ไปครับ
Oh.
พรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ อีกไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านผ่านไป
เห็นไหมครับ แนะนำว่าให้ใช้หูฟังมอนิเตอร์นะครับ หรือว่าลำโพงมอนิเตอร์ก็ได้นะครับ ถ้าเราเปิดผ่านลำโพงโทรศัพท์อะไรเงี้ยเราอาจจะฟังย่านมันไม่รู้เรื่องนะครับ ไม่ชัดนะครับ ถ้าเราใส่หูฟังดีๆเข้าไปเนี่ยเราก็จะได้ยินเสียงชัดเจนเลยนะครับ ว่าเสียงมันต่างกันตรงไหนอะไรเงี้ยนะครับ โอเค เปิดไปเลย แล้วต่อไปนะครับปลั๊กอินตัวที่สองนะครับสำหรับใครที่ mix เพลงแล้ว เสียงมันไม่กว้างอีกเสียงมันแคบนะครับ โอเค เราก็จะเพิ่มด้วยการใช้ Image นะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ Image ของค่ายเวฟนะครับ มาตรง Special นะครับผม เลื่อนลงมาฮะ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา นี่นะครับ ผมจะใช้ เอส วัน Image Stereo นะครับผม ปึ๊บ อืม โอเค เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้น ขึ้น ลงล่างก่อนนะครับ ต้องอธิบายตรงนี้ก่อน ถ้าลงล่างนะครับ เห็นไหมมันจะบีบเข้านะครับ เสียงมันก็จะแคบลง ถ้าเราดันขึ้นนะครับ เสียงมันก็จะกว้างขึ้นนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเราลองมาฟังกันเบิ่งเออมาฟังกันดูนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆดันนะครับ ขึ้นให้มันพอดีพอดีสำหรับ เรานะ ไม่ต้องจำค่านะครับ ก็เอาตามที่เราว่าเฮ้ยมันโอเคแล้วเราก็เอานั้นเลยนะไป
พรุ่งนี้ก็เป็นวันใหม่ อีกไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านผ่านไป
โอเค สมมุติว่าผมชอบแล้ว เอาเท่านี้แหละนะครับ เดี๋ยวเรามาฟัง มาดูความแตกต่างกันนะครับ ว่า ใส่กับไม่ใส่ปลั๊กอินเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการบายพาสนะครับ ทั้งสองตัวนี้นะครับ ฟังไปแล้วก็จะบายพาสไปนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะเปิดก่อนนะครับ สมมติว่าเรา mix เสร็จแล้วนะครับ ผมจะเปิดปลั๊กอินก่อนนะครับ พอเล่นไปเรื่อยผมก็จะกดบายพาสปิดปลั๊กอินนะครับ ทุกคนก็ตั้งใจฟังดูว่ามันแตกต่างกันไหมนะครับ ไปครับ ปิดปลั๊กอินอยู่นะครับ ตอนนี้ปิดปลั๊กอินไปแล้ว
พรุ่งนี้ก็เป็นวัน
เดี๋ยวจะเปิดแล้วนะครับ
ใหม่ อีกไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านผ่านไป แค่ไม่กลับไปไม่กลับหลัง ยังมีสิ่งนั้นที่รออยู่
โอเค แค่นี้เสร็จแล้ว สอง ตัวสำหรับเพลง Cover นะครับ เราก็ใช้ปลั๊กอินง่ายๆ สอง ตัวแค่นี้แหละนะครับ แต่ถ้าเป็นเพลงซิงเกิลที่เราทำงานเรียบเรียงอะไรเงี้ย มันก็จะเจาะลึกอีกนิดนึงนะครับ ก็จะใช้ปลั๊กอินเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับใครที่คอมสเปคต่ำๆนะครับ ไม่แรงกระตุกอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้แค่สองตัวนี้ก็สามารถจบได้แล้วสำหรับ Cover นะครับทำง่ายๆนะครับ บางคน mix ออกไปเฉยๆอะไรเงี้ย มันก็ยังมันก็ฟังได้แหละ แต่ว่าเสียงอาจจะไม่กว้างขึ้นนะครับ โอเคนะครับผม ถ้าใช้ อี คิว ของตัวนี้มันก็จะ boost เสียงขึ้น แล้วก็ทำให้เสียงเนี่ยมันกว้างขึ้นนะครับ คือเอาง่ายๆ แก้วอะครับ มานี้เนาะ โอเค สำหรับใครที่อยากดู track เสียงร้องว่าใส่อะไรบ้าง ก็ใส่ไปมั่วๆแหละ ไม่ไม่มั่วหรอก แต่ว่าก็ใส่นี่แหละ อ่ะ ใช้ อี คิว อืม compressor ก็นั่นแหละครับ อี คิว compressor แค่นั้นแหละ ผมก็ใส่เอ่อคอรัสเข้ามาให้มันได้กลิ่นอายเพลงนี้หน่อย เอาลองฟังดูก็ได้ครับ
วันใหม่ อีกไม่นาน เดี๋ยวมันก็ผ่านผ่านไป
โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับกับผู้เริ่มต้น Cover เพลงนะครับ หรือว่า mix เพลงอยู่นะครับผม ก็ Bus Master เนี่ยผมก็ใช้ สองตัวนี้แหละนะครับ ส่วนมากที่ทำเพลง Cover นะ ก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะ มันก็จะใช้เวลายาวนะครับ เพลงไหนที่รีบๆก็นี่แหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสองตัวนี้แล้วก็ใช้ preset ปั๊บปั๊บปั๊บจบเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงแค่นี้พอแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ bye bye
เป็นไงกันบ้างล่ะครับท่านผู้ชมนะฮะง่ายนิดเดียวเลยใช่ไหมครับ Plugin Master ตัวนี้นะฮะสามารถไปหาดาวน์โหลดมาใช้กันได้นะครับ ไปหามาทำยังไงก็ได้ให้มีใช้นะครับใครที่ Cover หรือทำอะไรง่ายๆก็ตามแต่ทำแล้ว mix แล้วเสียงไม่พุ่ง master แล้วความดังไม่ดัง เจอตัวนี้เข้าไปเรียบร้อยครับ ปล่อยเพลงได้เลย นะครับสำหรับวันนี้ <laughs> ก็มีเรื่องมาเล่าให้ฟังแค่นี้นะฮะ แล้วพบกันใหม่นะครับใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ฉันจะออกไป ออกไปค้น หัวใจ อีกครั้ง